สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ PhoeniX ครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาใช้คำว่ารีวิวไม่ได้นะต้องใช้คำว่าแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมทางทางทางเกมต้นสังกัดเขาแจ้งว่าเป็นสายฟ้าแลบนะปริศนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กิจกรรมนะที่ที่มันนับวันนะครับ ที่จะหมดพร้อมกันก็คือกิจกรรมนำโชค ขุนพลอัพดาวร่ำรวยและฆ่าศึกนะครับผม กิจกรรมแรกเนี่ยซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ คือการใช้จ่ายทองนะครับ เพื่อจะได้ ครบตามกำหนดแล้วก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ตามที่เขากำหนดสเปคไว้นะครับ ซึ่งคิดว่ากิจกรรมเนี้ย ต้องเป็นคนที่มีทองเยอะ เก็บไว้เยอะ หรือว่าแบบว่าเติมเยอะๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้ ทุกห้าหมื่น ห้าหมื่นสูงสุดนะครับ จะได้จูล่งกับม้าเฉียวและพร้อมอาวุธเขาเรียกอะไรอาวุธอาวุธวาสนานะครับ ให้ได้ วาสนามันครบ จะพูดอะไรนะลืมเลย <laughs> นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าคนคนมีกำลังทรัพย์ก็ก็ไม่เลวครับ ม้าเฉียวค่อนข้างจะเป็นตัวที่ โหดสัตว์รัสเซียอินโดนีเซียจริงๆเลยนะครับ แล้วก็จูล่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้นะครับ แต่ผมมีแผนไว้ว่าผมจะใช้สักหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้านะครับ เพื่อเอาอาวุธวาสนาจูล่ง แล้วก็ผมก็จะไม่เอาจูล่งหรอก เพราะว่า กว่าจะเอานี่มันสามหมื่นห้าผมรออีกไม่กี่วันผมก็ได้จูล่งดีกว่านะครับ ต่อมาครับนะครับก็จะเป็นการอัพดาวขุนพลนะครับ เพื่อรับของรางวัลนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แต่ก็ทำไว้ก็ไม่เสียหายครับผม เผื่อได้ดาวกวนอูเตียวหุยมาอัพ ดาวเล่นนะครับ ก็ก็คืออะไรนะครับ ก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ อัพดาวขุนพล อัพหนึ่งดาวได้หนึ่งได้หนึ่งเขาเรียกหนึ่งครั้ง ยังไงดีวะหนึ่งครั้งหนึ่งดาว เอาเป็นว่าเนี่ยผมอัพมาสิบห้าครั้งละก็คือสิบห้าดาวแล้วกันนะถ้าอธิบายจะงงไปนะครับอ่ายังไงนะครับอัพดาว นี่ไง ผมอัพกวนอูจากสี่ดาวมาเป็นห้าดาวนะครับอัพเขาเฉียวมาเป็นกี่ดาวเนี่ยเจ็ดดาว นะครับ อัพกงจงมาเป็นหกดาวนะครับ ประมาณนี้เนี่ยผมก็อัพไว้มีกงจงสองตัว นะครับ เอ่อแล้วคำถามคือว่า แล้วจะอัพดาวยังไงล่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวตัวเทพๆอย่างกวนอูเตียวหุยจูล่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าฮองตงอะไรแล้วพวกเนี้ยไม่มีเพราะมันหายากมันมันมันหายากเนาะต้อง บอกตรงว่ามันต้องเติมทองหรือมันต้องเปิดทองซึ่ง มันมันค่อนข้างจะเสียเงินโดยใช้เหตุนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คืออัพขุนพลระดับน้ำเงินนะ แล้ว อัพขุนพลระดับน้ำเงินเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำเต้านะครับ เพราะว่าการอัพดาวเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้น้ำเต้านะครับ ตัวนี้ น้ำเต้าไม่ใช่เขาไม่ได้น้ำเต้าดิเขาเรียกว่าเม็ดคุณูปการนะครับ น้ำเต้ามันคืออันนี้หรือเปล่าลูกเป็นน้ำเต้านะผมก็อาจจะใช้คำศัพท์ไม่ถูกต้องต้องขออภัยนะครับ ใช้เม็ดคุณูปการนะครับในการอัพเพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองจนเกินไปนะครับ ก็แนะนำสองตัวนะในเพจอ่าในเพจ Facebook ของของ ที เอส ห้า นะครับ เป็นเพจเพจเนี่ยนะเขาแนะนำมานะครับว่าใช้ตัวเขาเฉียวนะครับ กับตัว กงจงนะครับ มันจะ work มาก ทีนี้นะครับก็ ก็ก็มัน work ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอีกทีหนึ่งแต่แนะนำว่าถ้าได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ ก็ อัพซะนะ แล้วก็เดี๋ยว skill มันค่อยไปรีใหม่ได้นะ รู้สึกเขาเฉียวมันจะไม่มี skill heal ไอตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไร มีตัวนี้หนึ่งนะครับสองมีตัวอะไรนะครับ กงจงครับผม
แผนต่อไปของเจ้านั้น
อ่ากงจงตัวนี้นะครับ
ข้าได้วางแผนไว้แล้ว
ตัวเนี้ยเวลาได้มาก่อนจะอัพดาวเราสังเกตสักนิดนึงที่ skill นะครับ อ่าอันนี้ผมผมอัพผิดตอนแรกผมไม่ได้ดูนะครับ ถ้าได้ skill หอกพิษมาเนี่ย ไม่ต้องอัพนะ มันเอาไปใช้ได้ค่อนข้างลำบากนะครับ หรือว่าจะไปแก้ทีหลังมันค่อนข้างยากนะครับ ที่แนะนำนะครับที่จะต้อง เอ่อได้มาแล้วอัพเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเสียการเสียเวลานะ คือนี้ครับ skill สับสนหมู่นะครับผม
แผนต่อไปของเจ้านั้น ข้าได้วางแผนไว้แล้ว
อ่ามันจะมีประโยชน์นะครับในตอนอ่าผ่าน quest ห้าห้า นะครับ แต่ผมยังไม่มีประโยชน์เพราะผมยังไม่อัพเลเวลเลยนะครับ ผมไปศึกษามาจากเพจนะครับ ก็มีคนแนะนำมาว่าใช้ตัวอ่าใช้ตัวเนี้ยมันช่วยให้ผ่าน quest ได้นะครับ ก็ถ้าเจอสองตัวนี้นะ ก็จัดเลยครับ แนะนำให้อัพเพราะว่ามันหาได้ง่ายนะครับ หายังไงล่ะครับหนึ่งนะครับผมก็หาจากอ่า โรงเตี๊ยมนะครับเพราะเนี่ยมันจะมีให้เรา ขุนพลมันจะเป็นสุ่มทุกๆกี่ชั่วโมงผมจำไม่ได้นะครับ อ่าหนึ่งคือหาจากทางนี้นะครับผม
ข้าจับชีพจร
เนี่ยมีเขาเฉียวให้
พร้อมข้าจับชีพจร
เราก็ไปอ่าเขาเรียกอะไรไปจ้างมาไปล่อใจมันแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผม หรือเอ้ยไม่อยากเสียแบบนี้ไม่อยากรอนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมใช้บ่อยนะครับ ก็คือการเข้าที่เตาหลอมนะครับ แล้วก็รับแลกเปลี่ยน นี่เลยนะครับ ใช้แค่สองร้อยหลอมนะครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวแล้ว ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะหาง่ายนะ ผมก็กด refresh หนึ่งทีนะครับ เห็นไหมผมก็ได้เขาเฉียวมาละ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ยังไงเอ่ย อุ๊ยกุยแกโอ้เสียดายจังเลยเป็นทองนะครับ ทำยังไง ผม ผมไม่อยากซื้อเลยเพราะว่าทองผมเก็บไว้ทำอย่างอื่นอ่ะแต่เพื่อทุกคนนะครับ เราก็แค่กดซื้อนี่นะครับ ซื้อเสร็จแล้วมันจะได้เป็นเศษมานะครับ เศษยี่สิบเศษนะครับ ก็มากดรวมตรงนี้ครับผมกดรวม แค่นี้ก็ได้หนึ่งตัวมาอัพดาวนะครับ วิธีอัพก็คือนะครับ เข้ามาที่เลี้ยงดู เลื่อนไปทางขวาครับ จะเจอคำว่า general นะครับ หรือภาษาไทยก็คืออัพดาวขุนพลนะครับ general หรือ generate โอ้อ่านผิดอีกแล้วเวรกรรม ผมเจอ gen gen นี่ก็ generate ครับ โอเค generate เอ้าไม่พอ เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับ <laughs> โอเค กดอัพดาวนะครับ เราก็จะมีตัวละครให้เลือกแล้วแต่ตัวละครว่าเราจะอัพอะไรนะครับ ก็เลือกมาตัวละครที่เราต้องการจะอัพ ซึ่งตอนนี้ผมอัพสุดไปแล้ว อัพไม่ได้นะครับ อัพตัวไหนดีล่ะ จะอัพโชว์ได้ไหมเนี่ย อ้าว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 นี่เลยแล้วกันนะครับ กงสุนจ้านนะครับ สมมุติว่าเป็นกงสุนจ้านแล้วกันนะ ผมก็แค่มาที่ตัวนี้นะครับ กดที่รูปบวกกงสุนจ้านนะครับ เราก็จะได้กงสุนจ้านอีกตัวหนึ่งมา แล้วเงื่อนไขก็คือแน่นอนมีตัวละครที่เป็นตัวเดียวกับเรานะครับผม ก็คือกงสุนจ้านก็คือกงสุนจ้านอีกตัวหนึ่ง ใช้คุณูปการนะครับ เม็ดคุณูปการ สองร้อย เม็ดนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องใช้เงินอีก สามพัน เป็นเงินธรรมดาในเกมที่หาได้นะครับ เขาก็จะบอก status พวกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ว่ายังไง แล้วก็บอกสามดาวเป็นสี่ดาว กดอัพ ปลดล็อกนะครับ ก็ได้ skill เพิ่มมา แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ quest นะครับ quest อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะครับ เห็นไหมกลายเป็น สิบหก แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่เลวครับ ผมว่าทำไปก็ดีเหมือนกันนะครับ มันก็จะได้ถุงผ้าเนี่ยมาเพื่อเพื่อเอาเศษนะครับ ไม่รู้นะ คือผมแนะนำว่ามันมีเวลาตั้งสี่วันนะครับ รวมเหลืออ่ะเหลือนับถอยหลังอีกสามวัน มีเวลาอีกสามวันนับแค่ยี่สิบดาว สามสิบห้าดาว ผมว่าเป็นไปได้อยู่นะครับผม ส่วนวิธีหาของหลอมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดคลิปอีกทีหนึ่งให้ว่าหายังไง ผมเคยอัดอัดในตัวรีวิวให้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าหายังไงด้วยดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ร่ำรวยเป็นอันนี้ผมครบแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมผ่านเงินในเกมครับผม อ่าผ่านเงินในเกมคือเงินอะไรนี่นะครับ ก็คือไอ้ สาม ดับเบิลยู เนี่ยครับ ทองแดงนะครับ เอ่อบางคนจะเจอปัญหาส่วนใหญ่นะ จะเจอปัญหาว่ามีเงิน แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ นะ มันจะมีสองอย่างนะ สองประเภทคือไม่มีเงิน แต่รู้ว่าจะทำอะไร กับมีเงิน แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าอันนี้ผมเป็นแนะนำเฉยๆนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ใช้วิธีผมนะครับ ก็คือเราไปที่นะครับ พ่อค้าอาวุธ โอเค พ่อค้าอาวุธนะครับ มีอยู่สองวิธีผมเลือกวิธีอีก อ่า วิธีแรกนะครับ ก็คือซื้ออาวุธ ซื้ออาวุธในนี้นะครับ แล้วก็มาขายซื้อไปขายมาซื้อมาขายไปนะครับ ถามว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มอ่ามันเขาเรียกถ้าเราจะเอาเอาค่าการทำ quest ให้ผ่านเนี่ยมันมันคุ้มอยู่แล้วแหละมันได้ฮองตงนะครับ ก็คือซื้อมา หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ผมซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เงินผมหมดมากเมื่อเช้าหมดไป สิบ เอ็ม นะครับ ซื้อมา หมื่นเจ็ดพัน อ่ะยืนยันนะครับ แล้วก็กดขาย ขายแล้วไอ้เมื่อกี้อยู่ไหนวะ ขายนะครับ ขายได้แค่ สามพัน ครับ แต่นะครับเงินคุณก็ยังคงเอ่อยังเหลือเยอะอยู่ สิบ ล้านก็อาจจะเหลือสักประมาณ สาม ล้านก็ยังมีเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ แต่ผมเลือกอีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ ซื้อของล่อตาล่อใจครับผมนี่เลยครับ สำหรับเพิ่มความประทับใจในการจ้างขุนพลนะครับ แล้วแต่คนว่าจะเลือกอะไรผมเลือกหนังสือนะครับ เพื่อที่จะเผื่อไอเจอตัวเซียนที่เป็นตัวทองนะครับ ผมจำชื่ออะไรไม่ได้แล้วขอขออภัยนะ มันเป็นเป็นเซียน ตัวทองอ่ะ มันใช้หนังสือครับ เผื่อฟุกเจอผมก็ซื้อมาทีเดียว สิบ เอ็ม เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้มากี่กองไม่รู้นะครับ ก็จะได้ครบ แค่นี้เองครับผมก็ครบแล้วนะครับ สิบ ล้าน คุณก็มารับกิจกรรมร่ำรวยได้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ค่อนข้าง ถ้าคุณมีเงินอ่ะ ผมแนะนำนะ ทำไว้โอเคครับผม เงินในตัวในเกมมันหาได้ค่อนข้าง ง่ายกว่าทองเนาะ เพราะทองก็ต้องรอแจกหรือเติมนะครับ มันก็ดีนะ มันได้ไอ้ใบผู้เชิญผู้กล้ามาตั้งกี่ใบครับ ผมได้มาตั้ง ยี่สิบห้า ใบนะครับ เชิญได้ตั้ง ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ได้เตียวหุยอีกนะครับ สามสิบ สามสิบ อ่า จิ๊กซอว์เลยนะ มันก็ก็ดีนะ ได้อัพดาวนะครับ แล้วก็ได้สุ่มการ์ดอีก ที่เด็ดที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือได้ฮงตงสีดาวมาหนึ่งตัวนี่แหละ พร้อมอาวุธนะครับ อาวุธวาสนามัน อืม ไม่เลวนะ ไม่เลวนะครับ ผมได้อีกอย่างนะครับ ได้ทองนะครับ จากกิจกรรมนี้ทั้งหมด สองพัน ทองเลยนะ ไม่เลว ต้องบอกเลยว่าไม่เลว ถ้ามีตังค์แนะนำให้ทำนะครับ ส่วนวิธีที่เร็วที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเข้าร้านค้านะครับ แล้วก็ซื้ออาวุธหรือว่าจะซื้อแบบผมทีเดียวก็ได้ สังเกตได้ว่าเงินเงินผมหมดตูเลยเมื่อเช้า เมื่อเช้ามี สิบ เอ็ม ตอนนี้เหลืออยู่ หมื่นเก้าพัน นะครับ <laughs> แล้วแต่นะครับผมว่าจะเลือกวิธีใดนะครับผม ต่อมาครับ ต่อมานะครับผม ข้าศึกครับ ข้าศึกนี่คืออะไรนะครับ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำให้ทำนะครับผม กิจกรรมนี้จะได้นะครับ เขาทู ได้เขาทูไปเลยนะ ได้เขาทูไปเลยนะครับผม สีทองนะครับ สีดาว แล้วก็ได้ทองมาอีกทั้งหมด สองพัน ทองเหมือนกันครับ ไม่เลว แล้วทำยังไงล่ะ เงื่อนไขคือนะครับ ผ่านด่านสะสมนะครับ ผ่านด่านสะสมคืออะไร ก็คือ มาที่ด่านนะครับ เนี่ยเราก็ผ่านด่านหนึ่งครั้งมันก็คือการสะสมหนึ่งแต้มนะครับ อ่า ผมมีไก่เหลือแค่เดียวก็กดเคลียร์ไปนะครับ อ่า แล้วมาดูเห็นมันจะเพิ่มมาจากเมื่อกี้ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็น ห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถามว่ามันทันไหม ทำยังไงให้ ให้ อ่า ครบ พันสองร้อย นะ คือก็เหมือน อ่า ในคลิปที่ผมรีวิวกับเก็บเลเวลแหละครับ ก็คือ กดไก่นะครับ กดน้องไก่ใน ใน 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 วี ไอ พี หนึ่ง นะครับ วันหนึ่งก็จะได้ สามสิบ น่องไก่ แล้วก็รี รี อ่า เขาเรียกรีค่าพลังกายนะครับ แบบอย่างเงี้ย ผมรีเต็มแล้วไงครับ รี อ่า ถ้าผม วี ไอ พี ห้า รีได้ สี่ ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ กายนะครับ ก็จะได้วันหนึ่งก็เกือบ ห้าร้อย รวมกับ อ่า กิจกรรมมาโตเย่านะครับ ก็อย่างที่บอก ห้าร้อย เลยนะครับ สองวันก็ พัน พันหนึ่งเนาะ ประมาณ พันหนึ่ง นะครับ สองวันก็ประมาณ พันหนึ่งร้อย สามวันยังไงก็ทันอยู่แล้วครับ ผมยังไงก็ทันนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายังไงก็ทัน เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับ คนที่ ที่เป็นสายฟรีนะ ผมคิดว่ามัน มันน่าจะทันกันอยู่แล้วนะครับ เพราะต้นเกมตอนเนี้ย มันแจกทองค่อนข้างเยอะนะครับ ทองในการซื้อ ในการซื้อเขาเรียกในการซื้อน้องไก่เนี่ย เดี๋ยวผมคำนวณให้สักครู่นะ กดครั้งที่เลขก่อนนะครับ ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อได้สามครั้งก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อรีทองอีกครั้งละ ยี่สิบ ผมซื้อได้สี่ครั้งก็รวมเป็น แปดสิบ นะครับ ก็คูณสักคูณสามแล้วกัน หมด พันห้า พันหก นะครับ แต่กิจกรรมได้ทองมาทั้งหมด สองพัน ก็กำไรอยู่ประมาณ อ่า เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยสิบ ทองนะครับ ถือว่ากำไร เฉพาะตัวทองนะ และยังไม่รวมตัวละครที่ได้ อ่า เศษอีกนะครับ ซึ่งคุ้มนะครับ อ่า <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็คือบอกผมว่าคุ้มนะครับ แนะนำให้ทำ ผมก็เลย อ่า มา อ่า เขาเรียกอะไร อัปเดตกิจกรรมให้ อ่า เพื่อนๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า อ่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วน ส่วนใหญ่น่าจะรู้กันแล้วล่ะครับ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือว่ามีเงินแต่ไม่รู้จะใช้วิธีไหนนะครับ ก็ลองวิธีนี้กันดู นะครับผม <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม อ่า เห็น อ่า เผอิญตอนช่วงนี้มีเพื่อนหลายๆท่านนะครับ อ่า inbox เข้ามาหาผมนะครับในเกมว่าเอ๊ะคลิปห้าห้ากับคลิปหกสิบรอดูอยู่นะครับคลิปห้าห้านะครับสำหรับดันห้าห้าเนี่ยต้องต้องขออภัยว่าต้องขอรอเวลาสักนิดนึงครับเพราะว่าผมลงลงแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะครับก็เลยพยายามปั้นตัวกงกงจงไก่ตัวเขาเฉียวนะครับอีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม เขาเรียกอะไรพยายามตอดมันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะผ่านไหมจะผ่านไหมนะครับผมส่วน เตลเซียนหกสิบนะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ เนี่ย
เฮ้ย
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าหกสิบแล้วจะผ่านได้ไหมนะครับ
เรื่องข้ามยุคพวกเนี้ยข้าไม่คุ้นเอา เฮ้ย เรื่องข้ามยุคพวกเนี้ยข้าไม่คุ้นเอาซะเลย
ก็ก็ ก็อดใจรอกันสักนิดนึงนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแล้วก็ Subscribe เข้ามานะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมผมอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปอ่าหลายคลิปเป็นกำลังใจให้ผมอ่ารู้สึกดีใจและเป็นกำลังรู้สึกว่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรมีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคครับพูดซะยืดยาวเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้จริงๆแล้วครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ